สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผม NAE THACHAKORN คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีปลดล็อกหน้าจอมือถือด้วยการหมุนรหัสผ่านแบบตู้เซฟที่ไม่ซ้ำใครนั่นเอง ยกตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการปิดหน้าจอหรือว่าทำการล็อกหน้าจอนะครับ อ่าคราวนี้ผมจะทำการปลดล็อกหน้าจอมือถือนะครับโดยการหมุนรหัสผ่านนั่นเองนะครับอ่าอันดับแรกก็ปัดปัดไปทางขวาก่อน นะครับ จะมีรหัสให้เราหมุนนั่นเองนะครับ จะมีอยู่วงแหวนด้านนอก วงแหวนตรงกลาง วงแหวนด้านในนะครับอ่าเดี๋ยวตัวอย่างแรกผมจะหมุนรหัสผิดก่อนนะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ กับมือถือของเรา อันนี้ผมใส่รหัสผิดนะครับ อ่าโอเคปลดล็อก อ่านะครับ มันจะดังลักษณะแบบนี้ ต่อไปผมจะใส่ใส่รหัสที่ถูกต้องนะครับผมอ่าโอเค รหัสที่ถูกต้องผมก็คือหนึ่ง สอง สาม นี่ครับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ต่อไปผมจะทำการปลดล็อก แตะไปที่ลูกกุญแจ เรียบร้อยครับ โอเค เราไปดูวิธีการตั้งค่ากันเลยนะครับ อันดับแรกเข้าไปที่ Play Store แล้วแตะที่ช่องค้นหา พิมพ์คำว่า Combination Safe Lock C O M B I N A T I O N เว้นวรรค S A F E เว้นวรรค L O C K หลังจากนั้นก็กดค้นหา ตัวแอปจะอยู่ด้านบนจะเป็นภาษาไทยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับอันแรกเลยตู้นิรภัยรหัสผ่านล็อกหน้าจอแตะเข้าไป นี่ครับผมทำการติดตั้ง ผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปในส่วนของคำอธิบายนะครับ ติดตั้งเสร็จเปิดใช้งาน เมื่อมาถึงหน้านี้แตะไปที่ Set Lock Screen ตรงกลางเลยนะครับ หลังจากนั้นแตะที่ Enable Lock Screen อันแรกเลย ตอบโอเค ก็จะเข้ามาสู่หน้าการเข้าใช้การแจ้งเตือนนะครับ แตะไปที่ Combination Safe Lock นะครับ เพื่อเปิดสวิตช์เปิดปุ๊บ หลังจากนั้นอนุญาตครับด้านล่าง ตอบอนุญาต เสร็จเรียบร้อยก็แบ็กกลับครับ ก็จะเนี่ยก็จะปรากฏตรงนี้ครับ ปรากฏด้านบนสุด หัวข้อนี้แล้วก็อนุญาตให้สิทธิ์ครับ หลังจากนั้นก็แบ็กกลับ ต่อไป Set Safe Code ก็คือการใส่รหัสผ่านนั่นเองตรงกลางนะครับ แตะเข้าไป ให้คุณผู้ชมตอนนี้มันจะมีวงแหวนอยู่วงแหวน ด้านนอกวงแหวนตรงกลางวงแหวนด้านในนะครับ จะมีการใส่รหัสสามตัวด้วยกันนะครับผมสามารถใส่เลขอะไรก็ได้สามตัวนะครับให้ตัวเลขมาอยู่ตรงสีแดงข้างในสีแดงครับผมสมมติอ่ะผมจะเป็นหนึ่ง สอง สามเริ่มตั้งแต่วงแหวนรอบนอกก่อนผมจะเซฟให้เป็นเลขหนึ่ง ผมก็เอาเลขหนึ่งมาใส่ตรงสีแดงนะครับต่อไปวงแหวนอันกลางก็จะเป็นเลขสอง นี่ครับต่อไปวงแหวนด้านในก็ผมก็จะเป็นเลขสาม สำหรับผู้ชมเลขอะไรก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนผมนะครับนี่ครับ หนึ่ง สอง สามนะครับจะมีสามเลขด้วยกันนะครับคุณผู้ชมโอเคนะให้มันอยู่ในกรอบสีแดงตรงนี้นะครับหลังจากนั้นก็ทำการ set safe code ก็คือการบันทึกนั่นเองด้านล่าง ตรงนี้ โอเค set safe code เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปอันสุดท้าย customize แตะเข้าไป แล้วมาเลือก enable unlock sound ก็คือการเปิดใช้เสียงนั่นเองนะครับอันลองบรรทัดสุดท้ายครับผมตรงนี้ แค่นี้เองครับการตั้งค่าต่อไปก็กดคำว่า done ด้านล่างสุดเลย โอเคนะครับต่อไปก็เราออกจากหน้าจอนี้ไปทดสอบการใช้งานกันเลยนะครับคุณผู้ชม โอเคทำการล็อกหรือปิดหน้าจอ ต่อไปก็จะปลดล็อกหน้าจอ อ่าจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับด้านล่างให้สไลด์ไปด้านขวาครับแตะตรงนี้ฟึบ ก็จะมีนะครับตัวหมุนรหัสมานะครับ ผมขออนุญาตใส่เลขผิดก่อนเอาวง วงแหวนรอบนอกโอเคใส่ผิดไปก่อนตรงกลางก็ใส่ผิดไปก่อน นะข้างในก็ใส่ผิดไปก่อนทำการปลดล็อกโดยแตะไปที่ตรงกลางที่มีเป็นลูกกุญแจตรงนี้ อ่านะครับกดผิดมันก็จะร้องแบบนี้ต่อไป ใส่รหัสที่ถูกต้องก็คือนะครับอ่าอันนอกวงวงแหวนอันนอกหนึ่ง วงแหวนอันกลางก็เป็นเลขสอง วงแหวนอันในก็จะเป็นเลขสาม นี่ครับให้มันอยู่ในขอบสีแดงนะหนึ่ง สอง สามต่อไปก็จะแตะลูกกุญแจนะครับปึ๊บ เรียบร้อยครับก็ปลดล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ง่ายๆครับคุณผู้ชมก็ลองนำไปใช้ดูนะครับและนี่ก็คือวิธีการปลดล็อกหน้าจอด้วยการ หมุนรหัสผ่านแบบตู้เซฟที่ไม่ซ้ำใครนั่นเองฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ